相手の届かないところを狙う。それがシュートの秘訣だぜ。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนครับ ตามสัญญานะ <laughs> ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในช่อง crasycat นะครับ ช่องเกมกัปตันซึบาสะศูนย์รวมข้อมูลเกมนี้นะฮะ รวมถึง ไอ ดี ดองบอลครับ สอบถามเกี่ยวกับการจัดทีมยังไงนะครับ description ด้านล่างนะฮะ คุณสามารถติดต่อมาได้นะครับ โอเค ก็ตามสัญญาแหละว่าถ้ามีกราฟพลังเข้ามานะครับ ผมจะทำการนี่เลย จัดเกรดตัวละครแบบคร่าวๆ ให้ดาวแบบคร่าวๆนะฮะ ก็โดยตัวละครที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ได้แก่ซึบาสะนั่นเองครับ โดยซึบาสะครับเป็นตัวละครที่ถือว่าค่อนข้างเก่งกาจนะครับ และมีความครบเครื่องเป็นอย่างมาก แต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าพลังยิงเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับตัวซูเปอร์สตาร์นะ แต่ก็ถือว่าดีนะ ผมไปดูมาแล้ว ซึบาสะเนี่ยมันจะมี follow ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีบวกพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะฮะ ลงทีม debuff ดีมากนะ มีเทพอ่านทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเลี้ยงไก่และชิ่งไก่ จุดอ่อนเดียวก็คงไม่มีพลังมิตรภาพนี่แหละ แต่ถึงแบบนั้นนะครับ skill ของมันนะครับ ถือว่าค่อนข้างโกงนะครับ skill dive shot แบบพิเศษนะครับ โดย skill dive shot แบบพิเศษนะครับ จะเป็นท่ายิงไกลนะฮะ และก็จะทำให้ auto block ไม่ทำงานนะครับ auto block ไม่ active นะครับ ตรงนี้มีคำข้อสงสัยอยู่หลายอย่างนะครับ ก็คือมันจะข้าม cutscene ไปเลยหรือเปล่า หรือแค่ auto block ไม่ทำงานธรรมดาครับ แน่นอนว่า skill นี้นะครับ จะมีผลทำให้ซีโน่นะครับ เรียกอิชิซากิมาไม่ได้นะฮะ ก็ต้องรอดูนะ ถ้าข้าม cutscene ไปเลยนี่อย่างโกงนะฮะแล้วก็มาดูกราฟพลังกันบ้างนะครับ ก็สำหรับกราฟพลังของซึบาสะเรียกว่าไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวัง เรื่องความแรงในการยิงเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันต้องสู้ตัวซูเปอร์สตาร์ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ และแน่นอนนะครับ ก่อนหน้านั้น เครดิต เครดิต เค ภาพเหล่านี้นะครับ เป็นเครดิตของคุณล็อกฟ็อกนะฮะ ที่ทำภาพมาให้พวกเราดูครับ พลังยิงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ ซึ่งถือว่าดีนะ เพราะมัน full ตลอดครับดีสำหรับตัว Dream Fest แต่เมื่อเทียบกับตัวซูเปอร์สตาร์มันก็จะดูน้อยกว่านะฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถามว่ายิงใครเข้าไหม เข้านะ เอาจริงวิกตอริโน่ เจ็ดหกศูนย์ ผมก็ยิงกระจุยมาละ ขอให้มันเข้าไปยิงได้แล้วกันครับ ความสามารถด้านอื่นนะครับ สูงหมดเลยครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง ส่งเสียบตัดต่อให้เทพอ่านทางยังไม่ทำงานนี่ก็ไปเจ็ดแสนนะ ดูดีสุดๆดูดีมากนะฮะพลังดูสูงนะครับ ตัวละครนี้ครับมีเลี้ยงไก่ชิ่งไก่นะครับจะทำให้เข้ากรอบเขตโทษได้ง่ายนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้ตัวละครอย่างปูโยนะครับเพื่อใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดนั่นเอง ซึบาสะครับเมื่อเลือกทางถูกนะครับพลังนะครับจะขึ้นไปอยู่ที่ เก้าแสน กว่านะครับเรียกว่ามิดหลอดยังกระจุนกันเลยฮะโหดมากนะฮะเลือกทางถูกนะครับเกมลุกเกมรับนะครับมิดหลอดนะฮะ เป็นตัวทำเกมที่ดีครับและสอดเข้าไปยิงได้ครับเรื่องดาวที่ผมให้เนี่ยผมบอกไปก่อนเลยนะตอนนี้ผมยังไม่รู้เอฟเฟกต์ของ เอ่อลูกยิงเนี่ยแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ข้าม cutscene ไปเลยนี่มันห้าดาวครึ่งได้เลยนะแต่ห้าดาวแบบยืนพื้นพื้นฐานเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ซึบาสะนะฮะ ดูเก่งดูดีนะครับดูเก่งดูดีพลังโอเคนะครับต่างจากไอตัวซูเปอร์ดรีมเฟสเมื่อตอนประมาณสองเดือนที่แล้วไอตัวสีเขียวนะฮะไอตัวนั้นยิงเจ็ดห้าศูนย์ตอนนี้ยิงแรงประมาณ michael เนาะใช้ได้อยู่ แล้วตัวถัดไปครับ ก็คือ มา wakabayashi เกนโซ เกนโซครับเป็นตัวละครตามคาดของผมเลย ก็คือ คงไม่เก่งกว่า muller เท่าไหร่แล้วก็จริงแบบนั้นครับพลังเซฟเนี่ยระดับเดียวกับ muller เลยนะอาจจะดีกว่านิดๆแต่ก็ไม่ต่างกันมากมีข้อดีคือมัน full ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีทั้งโยนไกลแล้วก็ชกไกลครับ มีบวกพลังผู้เล่นมิวนิก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับมีการการบล็อกท่าด้วยสามารถใช้ใช้ท่า เอ่ออะไรก็ได้คือมันการการบล็อกท่าเนาะมันจะไม่โดนบล็อกท่าใหญ่นั่นเอง โดยรวมแล้วครับเกนโซครับมีท่าหลักและท่ารองนะฮะแรงถึงห้าห้าแปดเก่งทั้งสายชกบอลและสายรับบอล ส่วนกราฟพลังนั้นอยู่ในระดับดีมเฟสนั่นแหละฮะก็คือพลังเซฟอยู่ที่เจ็ดแปดเจ็ดส่วนชกบอลอยู่ที่เจ็ดแปดเก้า muller นะครับอยู่ที่เจ็ดแปดหกแต่ muller ไม่ได้ full ตลอดเวลานะครับ เอ่อความเก่งกาจเนี่ยผมอยากจะให้ห้าดาวเหมือนกันแต่เอาไปสี่ดาวครึ่งก่อนแล้วกันไม่พอใจเท่าไหร่เรื่องที่ว่าอืมได้สักแปดแสนก็ยังดีว่า <laughs> น้อยไปนิด ก็เข้าใจแหละว่าตัวดีเฟสคงได้แค่นี้นะฮะแต่ถ้าจะสักแปดแสนนะ สี่ดาวครึ่งแล้วกัน ใช้งานง่ายนะฮะแต่อาจจะไม่ฟูนัก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับพี่เซี่ยวจุงกัวนะครับเซี่ยวจุงกัวนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ยิงแรงระดับหนึ่งเลยนะครับแถมมี buff พลังด้วย เซี่ยวครับ คุณสามารถใช้ทดแทนปีแอร์ได้เลย หากใครแบบว่าเบื่อไม่อยากใช้ปีแอร์แล้ว หรือว่าต้องการเอาตัวสีแดงลงเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่เซี่ยวช่วยคุณได้ครับ เซี่ยวจุงกัวนะครับ พลังมันเทียบกับปีแอร์ไม่ได้นะฮะ แต่มันมีเลี้ยงไกลแปดเท่านะครับ มี buff พลังผู้เล่นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี auto ตัดบอลและมี buff พลัง Inspire นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้ เอ เอ็ม Forward เมื่อเราชนะ match up ด้วย เรื่องกราฟพลังนะครับ มันเป็นเหมือนดั่ง michael สีสีแดงตัวล่าสุดนี่แหละ อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ กราฟพลังครับค่อนข้างดูดีนะฮะ คือมีพลังยิงที่รุนแรงมากๆนะครับ เมื่อคุณใช้ท่า Great Dragon นะฮะ เออถ้า Dragon Lightning เนี่ย มันดีก็จริงนะ มันดีก็จริง แต่ถ้าแรงสุดต้องเป็น Great Dragon นะฮะ ก็เป็นท่า limited นะฮะ ท่า limited ปะน่าจะใช่ ส่วน Great Dragon นี่มันท่าตัวไหนว่าลืมไปละ พลังยิงเมื่อชนะ match up เนี่ยเลี้ยงเข้าไปแล้วยิงเนี่ยสูงถึงแปดสองสี่ตัวแตกกันบ้างแล้วฮะโอ้โหตัวนี้ดีแน่นอน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ แม้ว่ามันจะมีความครบเครื่องมี auto ตัดบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าพลังพื้นฐานด้านอื่นนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่นัก ก็ไม่ได้เกนะ แต่ไม่ได้สูงมากนั่นเอง โดยรวมนะครับ ผมก็ยังให้ประมาณ ห้า ดาวนะฮะ เนื่องจากว่ามี buff พลังให้เพื่อนด้วย น่าจะป่วนพอสมควรอยู่นะฮะ ตัวนี้เอาได้เลย ห้า ดาว ทั้ง สาม ตัวนะครับ เป็นตัวละครระดับ Dream Fest นะครับ ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ครับ ออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าดูดีแล้ว และท่าที่ออกมานะครับ ก็เป็นท่าเอ่อสำรอง เป็นท่ารองด้วย คุณสามารถถอดท่าไปให้ไปให้ตัวอื่นกินได้นะครับ เอ่อพรุ่งนี้นะ ซื้อภาษามาผมกดอยู่แล้วแหละ ผมอยากได้ ท่ามันเท่เหลือเกินนะมันทนไม่ไหวหรอกครับ จะเอาลงมาแทนใครก็น่าจะมาแทนลูก้าโมดิกนะครับ เพราะว่า <coughs> ถึงผมจะบ้าพลังมิตรภาพนะครับ แต่ผมก็บ้าเลี้ยงไก่ด้วยนะฮะ การเลี้ยงไก่นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆ ผม happy เสมอนะฮะ เมื่อมีตัวเลี้ยงไก่อยู่ในทีมนะครับ ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ